ถ้าใครกำลังคิดว่า ความรักทางไกลสมัยนี้มันยาก แบบแค่ตอบไลน์ช้าหน่อยก็เป็นเรื่องแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าต้องเจอทั้งโดนลอบยิงจนตาย แฟนที่กำลังท้องก็โดนโจรป่าฉุดไป แถมยักษ์ยังมาขโมยม้าคู่ใจไปอีก โอ้โห นี่มันพล็อตซีรีส์ Netflix ชัดๆ เลยครับ
เป็นการเดินทางพิสูจน์รักที่อุปสรรคเยอะกว่าหาที่จอดรถในห้างวันเสาร์อาทิตย์อีกนะคะ เรียกว่าเป็นบททดสอบที่มาแบบจัดเต็มทุกรูปแบบจริง ๆ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสุดคลาสสิกของล้านนา ที่หลายคนอาจจะแค่เคยได้ยินชื่อ แต่ไม่เคยรู้รายละเอียดจริง ๆ นั่นก็คือเจ้าสุวัตนางบัวคำแต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า นี่ไม่ใช่แค่นิทานก่อนนอนนะครับ นี่คือมหากาพย์แอคชั่นแฟนตาซีโรแมนติกที่มีบทเรียนโคตรจะร่วมสมัยซ่อนอยู่เพียบเลย
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดแก่นของเรื่องนี้กันว่าทำไมนิทานที่มีอายุหลายร้อยปีเนี่ยถึงยังสามารถให้ข้อคิดเรื่องความรัก การเอาตัวรอด การสร้างพันธมิตร แล้วก็การเป็นผู้นำที่ดีในยุค 2026 ได้อย่างน่าทึ่ง เราจะมาดูกันค่ะว่า เรื่องเล่าจากอดีตจะสะท้อนอะไรมาถึงชีวิตเราในปัจจุบันได้บ้าง
งั้นมาเริ่มกันที่องค์แรกเลยดีกว่าครับ จุดเริ่มต้นของพรหมลิขิตที่เป็นฉบับแฟนตาซีมากๆ เปิดตัวพระเอกของเราก่อนเลย เจ้าสุวัตครับ เป็นโอรสกษัตริย์เมืองพาราณสี แถมยังเป็นพระโพธิสัตว์มาเกิดด้วย อายุแค่ 16 แต่รูปงามชนิดที่ว่า เดินตลาดทีแม่ค้าลืมทอนเงินเลย แต่ที่แปลกคือไม่สนหญิงใดเลยครับ
ซึ่งการไม่สนใจสตรีของพระโพธิสัตว์เนี่ยก็เป็นคติที่เราจะเจอบ่อยๆ ในชาดกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการมุ่งมั่นในบารมี แต่ว่าในเรื่องนี้มันกลายเป็นปมที่ทำให้เรื่องต้องเดินไปข้างหน้า เพราะถ้าสนหญิงทั่วไปเรื่องก็คงจบง่ายไปแล้ว
ส่วนนางเอกของเราชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ นางบัวคำคือไม่ได้เกิดจากพ่อแม่ธรรมดา แต่ผุดขึ้นมาจากดอกบัวเลย โดนมีพระฤาษีเมตตาเก็บไปเลี้ยงไว้เป็นธิดาบุญธรรม อยู่ในป่าลึกไม่เคยเจอโลกภายนอกเลย
และจุดที่ทำให้ทั้งสองคนมาเจอกันได้ก็คือ ฉากสุดคลาสสิกที่เรียกว่าการเสี่ยงพวงมาลัย ซึ่งเป็นฉากที่น่าสนใจมากๆ ในทางคติชนวิทยาเลยค่ะ
ใช่ครับ พออายุครบ 16 นางบัวคำก็อยากจะมีคู่ครองบ้าง แต่จะให้ไปปัดแอปในป่าก็คงไม่มีสัญญาณ โอ้โห เลยใช้วิธีลอยพวงมาลัยอธิษฐานลงในแม่น้ำบอกว่าขอให้ลอยไปเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง แล้วพวงมาลัยเจ้ากรรมก็ลอยทวนน้ำไปไกลมากครับ จนไปสวมเข้าที่ข้อมือของเจ้าสุวัตที่กำลังเล่นน้ำอยู่พอดีเพะ เหมือนบุพเพอาละวาดแบบติด GPS นำทางมาเลย
สิ่งที่น่าสนใจในมุมมองวัฒนธรรมไทลื้อก็คือ การเสี่ยงพวงมาลัยไม่ใช่แค่การสุ่มหาคู่นะคะ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของบุญเก่าที่นำพามาพบกัน มันเป็นเรื่องของวาสนา ไม่ใช่การเลือกสเปคแบบที่เราทำกันทุกวันนี้ คือพวงมาลัยมันเลือกเจ้าของของมันเอง สะท้อนความเชื่อที่ว่าคู่แท้ถูกกำหนดมาแล้วด้วยบุญกรรมที่ทำร่วมกันมา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
พอเจ้าสุวัตเห็นพวงมาลัยก็ตามรอยไปจนเจอนางบัวคำคือเห็นหน้าครั้งแรกก็ปิ๊งเลย คนที่ไม่เคยสนใครมาก่อนนี่คือจบเลย แล้วก็พากันไปหาพระฤาษี พระฤาษีเห็นปุ๊บก็รู้ด้วยญาณเลยว่าคู่นี้แหละใช่แน่ๆ ไม่ต้องดูฤกษ์ยามอะไรแล้ว จัดพิธีแต่งงานให้เดี๋ยวนั้นเลย
รวดเร็วยิ่งกว่าอนุมัติสินเชื่ออีกนะคะ ซึ่งมันสะท้อนความเชื่อที่ว่าเมื่อบุญนำพาคนที่ใช่มาเจอกันแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องรอ หรือมีพิธีรีตองที่ซับซ้อนอีกต่อไป ทุกอย่างมันถูกต้องและลงตัวด้วยตัวของมันเองแล้ว
แต่ก็นั่นแหละครับ ตามสูตรเป๊ะๆเลย ความสุขมักจะอยู่กับเราไม่นาน หลังจากแต่งงานกันได้ไม่เท่าไหร่ ชีวิตก็เจอด่านเคราะห์ชุดใหญ่ แบบไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าเลยครับ เริ่มจากม้ากันทกะ ซึ่งเป็นม้าวิเศษคู่ใจ โดนยักษ์ลักพาตัวไปกลางดึก
การสูญเสียม้าในที่นี้ไม่ใช่แค่เสียพาหนะนะคะ แต่มันคือการสูญเสียเครื่องมือหรือตัวช่วยสำคัญในชีวิต เหมือนคนสมัยนี้ที่จู่ๆรถโดนขโมยหรือคอมพิวเตอร์พัง มันเป็นสัญญาณแรกค่ะว่าชีวิตกำลังจะเข้าสู่โหมดวิบากกรรมแล้ว
ยังครับ ยังไม่พอ พอเจ้าสุวัตออกตามหาม้า ก็ไปเจอพรานป่าใจโฉดสองคน เกิดการต่อสู้กัน แล้วเจ้าสุวัตก็พลาดท่า โดนพรานลอบยิงด้วยธนูอาบยาพิษจนเสียชีวิตคาที่ ส่วนนางบัวคำที่กำลังตั้งท้องอ่อนๆอยู่ ก็ถูกพรานคนเดียวกันนั่นแหละ ฉุดคร่าไป คือจากฉากโรแมนติกเมื่อกี้ ตัดภาพมาเป็นหนังระทึกขวัญเลย
ในมุมมองของชาวไทลื้อนะคะ นี่คือช่วงที่เรื่องเปลี่ยนจากนิทานรัก กลายเป็นเรื่องชีวิตจริง เพราะพวกเขาเชื่อว่าชีวิตคนเราทุกคนต้องเจอเคราะห์กรรมครั้งใหญ่เสมอ ไม่มีใครรอดพ้นไปได้ มันคือบททดสอบที่ทุกคนต้องเผชิญ เพื่อจะก้าวข้ามไปสู่การเป็นคนที่สมบูรณ์ขึ้น
แต่พระเอกเราเป็นถึงพระโพธิสัตว์นี่ครับ จะตายง่ายๆได้อย่างไง พระฤาษีผู้เป็นพ่อตาก็ตามมาเจอศพ แล้วก็ใช้วิชาอาคมชุบชีวิตเจ้าสุวัตให้ฟื้นขึ้นมา พร้อมกับมอบไอเทมเทพสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ พร้อมแพ็กเกจเสริมสำหรับไปลุยด่านต่อไปเลย มีทั้งน้ำมนต์วิเศษ ธนูสิงห์ แล้วก็ดาบแก้วกันชัย
ของวิเศษพวกนี้มีความหมายในตัวเองนะคะ น้ำมนต์ก็คือการชำระล้างสิ่งชั่วร้าย การเยียวยา ธนูสิงห์คืออำนาจและความน่าเกรงขาม ส่วนดาบแก้วกันชัยคือสติปัญญาที่เฉียบคมในการตัดสินปัญหา พระฤาษีไม่ได้แค่ชุบชีวิต แต่กำลังมอบเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการเป็นผู้นำให้ด้วย คือของพวกนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อแก้แค้นนะคะ แต่มีไว้เพื่อปกป้องตัวเอง และช่วยเหลือผู้อื่นในการเดินทาง ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจต่อไป
และภารกิจตามหาเมียหลวงนี่แหละครับ ที่ทำให้เรื่องมันพีคและซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะระหว่างทางเจ้าสุวัตได้ช่วยเหลือสัตว์วิเศษ และก็อมนุษย์ต่างๆ ที่กำลังเดือดร้อน และผลตอบแทนที่ได้คือ การได้มเหสีเพิ่มครับ คือแบบ เอ๊ะ มาตามหาเมีย แต่ทำไมเมียงอก
เป็นผลตอบแทนที่สามีสมัยนี้คงต้องคิดหนักเลยนะคะ แต่ถ้ามองในมุมสังคมโบราณหรือในเชิงสัญลักษณ์เนี่ย นี่ไม่ใช่เรื่องของการนอกใจนะคะ แต่มันคือการสร้างพันธมิตร
อ๋อ เป็นอย่างนั้นไป มาไล่เรียงกันหน่อยดีกว่าครับว่าได้ใครมาบ้าง คนแรกนางสมุทชา เป็นเงือกที่ช่วยให้ข้ามแม่น้ำได้ คนที่สองนางสุกรักษ์ธิดายักษ์ที่เจ้าสุวัตไปช่วยปราบยักษ์อีกตนที่มารุกรานเมือง คนที่สามนางสุกันธาธิดาพญานาค ช่วยตอนสู้กับนาคเกเร คนที่สี่นางกินรี และคนสุดท้ายคือนางเทพธิดา เจ้าเมืองเวียงพางคำ รวมกับนางบัวคำก็เป็น 6 คนพอดีเป๊ะเลย
ถ้าเรามองข้ามเรื่องจำนวนภรรยาไป สิ่งที่ซ่อนอยู่คือข้อคิดที่ว่า บุญคุณการช่วยเหลือจะย้อนกลับมาเสมอ การทำดีของเจ้าสุวัตอาจไม่ได้ผลตอบแทนเป็นเงินทอง แต่ได้มาเป็นเครือข่ายและพันธมิตรที่แข็งแกร่ง การได้ธิดาเงือกก็เหมือนได้พันธมิตรทางน้ำ ได้ธิดายักษ์ก็ได้พันธมิตรบนบก ได้ธิดานาคก็ได้พันธมิตรใต้บาดาล มันคือการสร้าง connection ที่ครอบคลุมทุกมิติ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์ในภายภาคหน้าค่ะ
มีอยู่เมืองหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเวียงพางคำที่บอกว่าเป็นเมืองของนางเทพธิดา ในเรื่องเล่าเป็นเมืองเนรมิตที่มีแต่ผู้หญิงล้วนๆเลย ปกครองกันเองอย่างสงบสุข ไม่มีผู้ชาย เหมือนเกาะเทอร์มิสกิราของ Wonder Woman เลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเมืองนี้อาจสะท้อนโลกในอุดมคติ หรือความปรารถนาลึกๆของชาวไทลื้อ ที่ผู้หญิงสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างสมบูรณ์ และมีความสุขได้โดยไม่ต้องมีผู้ชาย แต่ในเรื่องก็มีจุดที่น่าสนใจคือ เมื่อเทพธิดาตัดสินใจสละความเป็นทิพย์เพื่อลงมาเป็นมนุษย์ และร่วมเดินทางไปกับเจ้าสุวัตเมืองนั้นก็หายไป ซึ่งก็อาจจะตีความได้ว่า โลกในอุดมคติแบบนั้นอาจจะไม่ได้คงอยู่ถาวรในโลกแห่งความเป็นจริง
เอาละครับ ในขณะที่เจ้าสุวัตกำลังสะสมทีมอเวนเจอร์ เอ้ย ทีมมเหสีอยู่นี่ ทั้งฝั่งนางบัวคำเองก็ไม่ได้นั่งร้องไห้รอความช่วยเหลือนะครับ เรื่องราวของเธอนี่พีคไม่แพ้กันเลย นี่คือหญิงแกร่งแห่งยุคตัวจริง มีไฮไลท์สำคัญที่ชาวไทยลื้อยกย่องและเล่าต่อกันมากที่สุดคือ ตอนที่นางตั้งครรภ์ได้ 7 เดือนแล้ว ถูกพรานป่าจับตัวไป นางไม่ได้ยอมแพ้ต่อชะตากรรมนะครับ แต่ใช้สติปัญญาหลอกล่อพรานใจโฉดจนฆ่ามันได้สำเร็จเพื่อเอาชีวิตรอด
ฉากนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญที่ชาวไทยลื้อมักจะเล่าให้ลูกหลานฟังมากที่สุดเลยค่ะ เพราะมันทลายภาพจำของนางในวรรณคดีที่มักจะอ่อนแอและรอการช่วยเหลือ แต่นางบัวคำคือตัวแทนของผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้ถูกกระทำแต่เป็นผู้กระทำเอง เป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญทั้งที่อยู่ในสภาวะที่เสียเปรียบที่สุดคือกำลังตั้งท้องอยู่
น่าสนใจมากครับที่นิทานเก่าแก่ขนาดนี้ กลับมีมุมมองที่ดูเฟมินิสต์มากๆ มันเป็นเรื่องปกติในวรรณกรรมไทยลื้อหรือเปล่าครับ หรือว่านางบัวคำถือเป็นตัวละครที่โดดเด่นเป็นพิเศษ
ถือว่าโดดเด่นมากค่ะ แม้ในสังคมไทยลื้อ ผู้หญิงจะมีบทบาทสำคัญ แต่การนำเสนอภาพผู้หญิงที่ลุกขึ้นมาสังหารผู้ชายที่กดขี่ตัวเองด้วยมือของเธอเองเนี่ย ถือว่ากล้าหาญและทรงพลังมากในยุคนั้น มาแสดงให้เห็นมิติความเป็นผู้นำของนางบัวคำอย่างชัดเจน นางไม่ได้เป็นแค่ผู้ถูกเลือกโดยพวงมาลัย แต่ยังเป็นผู้เลือกและผู้รอดด้วยตัวเองค่ะ
ยังไม่จบแค่นั้นครับ หลังจากฆ่าพรานได้ นางก็คลอดลูกแฝดในป่า แต่ต่อมาโชคร้ายโดนงูกัดตาย แต่ก็ได้พญาเมืองจำปามาช่วยชุบชีวิตไว้ พญาเมืองเห็นนางสวยก็อยากจะรับไว้เป็นมเหสี ซึ่งถ้านางเอกทั่วไปก็อาจจะยอมเพื่อความสบาย แต่นางบัวคำไม่ครับ
ใช่ค่ะ นางต่อรองเลยว่าขออยู่ในฐานะธิดาบุญธรรมแทน ซึ่งเป็นการกระทำที่ฉลาดหลักแหลมมาก ในแง่หนึ่งคือการรักษาสถานะเมียหลวงของเจ้าสุวัตไว้ และในอีกแง่หนึ่งคือการยกระดับตัวเองจากเชลย หรือคนอาศัย ให้กลายเป็นเชื้อพระวงศ์ของเมืองนั้นทันที เป็นการกำหนดสถานะและเส้นทางชีวิตของตัวเองอย่างเด็ดเดี่ยวและมีวิสัยทัศน์มาก
หลังจากนั้นนางก็วางแผนที่ชาญฉลาดสุดๆ คือขออนุญาตพญาเมืองจำปา สร้างศาลาริมทางขึ้นมา แล้วก็ใช้ความสามารถทางศิลปะ วาดภาพเล่าเรื่องราวชีวิตทั้งหมดของตัวเองลงบนฝาผนัง ตั้งแต่ตอนเกิดจากดอกบัว เจอกับเจ้าสุวัตจนถึงตอนพลัดพราก แล้วสั่งคนเฝ้าศาลาให้คอยสังเกตการไว้ ถ้าเจอผู้ชายคนไหนมายืนร้องไห้หน้าภาพวาด ให้รีบมาบอกนางทันที
เป็นการกระทำที่ลึกซึ้งมากค่ะ ในวัฒนธรรมไทยลื้อศาลาคือที่พักของคนเดินทาง เป็นพื้นที่สาธารณะ และรูปแต้มหรือภาพจิตรกรรมฝาผนังคือเครื่องบันทึกความทรงจำของชุมชน นางบัวคำไม่ได้ออกเดินทางตามหาสามีแบบไร้จุดหมาย แต่เลือกที่จะสร้างสถานี และทิ้งร่องรอยแห่งความหวังเอาไว้ แล้วเชื่อมั่นว่าโชคชะตาจะนำพาคนที่ใช่มาเจอเอง
มันเหมือนการโพสต์เรื่องราวของตัวเองไว้บนโซเชียลมีเดียเวอร์ชันโบราณเลยนะ ไม่ได้แท็กใคร ไม่ได้ส่งให้ใครโดยตรง แต่โพสต์เป็นสาธารณะ แล้วรอให้คนที่อินกับเรื่องราวของเราจริง ๆ มาเห็น แล้วทักมาเอง
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมาก และเป็นโพสต์ที่ทรงพลังกว่าด้วยซ้ำ เพราะมันไม่ได้ใช้ตัวอักษร แต่ใช้ฮูปแต้ม ซึ่งเป็นภาษาสากลที่คนเดินทางไม่ว่าจะมาจากไหนก็สามารถอ่านและรู้สึกได้ เป็นการสื่อสารที่ฉลาดและเข้าถึงอารมณ์ได้อย่างน่าทึ่ง
และแล้ววันนั้นก็มาถึงครับ เจ้าสุวัตเดินทางรอนแรมมาถึงเมืองจำปา และได้แวะพักที่ศาลาแห่งนั้น พอเงยหน้าขึ้นไปเห็นภาพวาดบนฝาผนังเท่านั้นแหละครับ ทุกฉากทุกตอนมันคือเรื่องของตัวเองทั้งหมด ก็เลยร้องไห้ออกมาด้วยความสะเทือนใจ คนเฝ้าศาลาก็รีบวิ่งไปแจ้งนางบัวคำทันที
ฉากการพบกันอีกครั้งนี้มีความหมายมากในมุมมองของไทลื้อนะคะ การที่เจ้าสุวัตร้องไห้หน้าภาพวาด มันคือการพิสูจน์ทุกอย่างโดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียว เพราะคนไทลื้อเชื่อว่า คนที่ร้องไห้กับเรื่องเดียวกัน คือคนที่ผ่านชีวิตเดียวกันมา มันคือการเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าคำอธิบายใด ๆ ค่ะ
ในที่สุดก็ได้เจอกัน หลังจากนั้นก็ happy ending แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับ เจ้าสุวัตรวบรวมมเหสีทั้ง 6 พร้อมโอรสธิดา เดินทางกลับเมืองพาราณสี พญาอาทิตย์ผู้เป็นบิดาก็ดีใจมาก สละราชสมบัติให้ครองเมืองต่อทันที
แต่นี่คือตอนจบที่แท้จริงในแบบไทลื้อ ซึ่งสำคัญมากค่ะ เรื่องไม่ได้จบแค่ที่การสมหวังในความรัก แต่จบที่การเป็นผู้นำที่ดี การได้กลับมาครองเมืองไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่มันคือการเริ่มต้นภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
จริงด้วยครับ เพราะหลังจากขึ้นครองราชย์เจ้าสุวัตก็กลับไปกราบลาพระฤาษี ซึ่งพระฤาษีก็ได้ให้โอวาทสุดท้าย ไม่ใช่เรื่องการใช้อำนาจหรือของวิเศษ แต่เป็นการสอนให้ปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม ซึ่งเป็นคำที่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร ทศพิธราชธรรม ก็คือคุณธรรม 10 ประการของผู้ปกครอง ซึ่งเป็นหัวใจของกษัตริย์ที่ดี
แล้วมันมีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างที่เชื่อมโยงกับเรื่องของเจ้าสุวัตได้ไหมครับ
อื่น มัทวะ คือความอ่อนโยน มีสัมมาคารวะ ซึ่งทำให้ได้ใจพันธมิตรต่างๆ หรือข้อที่สำคัญที่สุดคือ อวิโรธนะ คือความไม่โกรธ การยึดมั่นในธรรม แม้จะผ่านเรื่องร้ายๆมา แต่เจ้าสุวัตก็ไม่ได้กลับไปแก้แค้นใคร แต่กลับมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ปกครองที่ดี นี่คือการแสดงให้เห็นว่าการเดินทางทั้งหมดหล่อหลอมให้เขากลายเป็นผู้นำที่พร้อมจะปกครองด้วยคุณธรรมไม่ใช่อารมณ์ค่ะ
โอ้โห พอมาเจาะลึกกันแบบนี้แล้ว ข้อคิดมันร่วมสมัยและใช้ได้จริงมาก ๆ เลยนะครับ มาถึงตรงนี้เรามาลองสรุปประเด็นหลัก ๆ คม ๆ ที่ได้จากการพูดคุยครั้งนี้กันดีกว่า ข้อแรกเลยที่ผมได้คือ ความรักไม่ใช่เทพนิยายสวยงาม แต่มันคือการวิ่งมาราธอนที่ต้องผ่านอุปสรรคและบททดสอบสารพัด
ข้อที่ 2 ผู้หญิงไม่ใช่ตัวประกอบหรือรางวัลของพระเอก แต่สามารถเป็นฮีโร่ในเรื่องราวของตัวเองได้เสมอ เหมือนที่นางบัวคำพิสูจน์ให้เห็น
ข้อ 3 การทำดีไม่เคยสูญเปล่า แค่อาจจะกลับมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง อย่างการได้พันธมิตร หรือเครือข่ายดีๆ มาช่วยสนับสนุนเราในอนาคต
ข้อที่ 4 อำนาจที่แท้จริงและยั่งยืนนั้น มาจากคุณธรรม ไม่ใช่การบังคับขู่เข็นหรือตำแหน่งที่ได้มา การเดินทางของเจ้าสุวัตคือการบ่มเพาะคุณธรรมเหล่านั้น จนพร้อมที่จะปกครองคนอื่นได้
และข้อสุดท้ายที่ผมชอบมากเป็นส่วนตัว คืออย่าหยุดสร้างร่องรอยแห่งความหวัง แม้ในวันที่มืดมนที่สุด การกระทำเล็กๆ ของเราในวันนี้ อย่างที่นางบัวคำสร้างศาลาริมทาง อาจกลายเป็นแสงสว่างที่นำทางใครบางคน หรือแม้แต่ตัวเราเองในอนาคตได้
ถ้าจะสรุปในมุมมองไทลื้อจริง ๆ นะคะ เรื่องเจ้าสวัสดิ์นางบัวคำไม่ใช่แค่นิทานรัก แต่มันคือแผนที่ชีวิตที่สอนเรื่องความอดทน การไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และที่สำคัญคือการไม่ละทิ้งความดีงามในตัวเอง ไม่ว่าชีวิตจะเจอบททดสอบที่หนักหนาแค่ไหนก็ตาม
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับ ในเรื่องเจ้าสุวัตต้องเดินทางผจญภัย ข้ามเมือง ข้ามภพเพื่อพิสูจน์รักและเติบโตเป็นผู้นำที่ดี ในยุคนี้ที่เราเชื่อมต่อกันได้เพียงปลายนิ้ว ทุกอย่างดูรวดเร็วไปหมด ลองมาคิดกันดูเล่นๆว่า การเดินทางและการรอคอยในรูปแบบไหน ที่ยังคงจำเป็นสำหรับการพิสูจน์ คุณค่าที่แท้จริงของความสัมพันธ์ และภาวะผู้นำในตัวเราทุกวันนี้